สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเปิดเกมสักครับผมมาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ปลายสัปดาห์นี้มีการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP เป็นปีที่ 5 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับจะแข่งขันกันที่ช้าง International Circuit ด้านหลังของผมเนี่ยครับมีนักบิดระดับโลกมาแข่งขันสนามที่ 18 ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้าย แล้วก็นักบิดไทยสมเกียรติจันทราของทีม Honda จะลงแข่งขันในรุ่นรอง Moto2 ด้วย เรามีบรรยากาศจากที่บุรีรัมย์มาฝากกัน แล้วก็ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นๆรอบโลกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกก็จะลงแข่งขันในวันนี้ด้วยครับ ศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP สนามที่ 18 ของฤดูกาลรายการ PT Grand Prix of Thailand เข้าสู่โปรแกรมซ้อมอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ภายใต้บรรยากาศที่คึกคักของสนามช้าง International Circuit มีแฟนกีฬาความเร็วหลั่งไหลเข้าสู่สนามเป็นจำนวนมาก ในการซ้อมมีความหมายอย่างยิ่งครับต่อการตัดตัว top 10 เพื่อแบ่งกลุ่มการ qualify ในรอบ qualify 1 และ 2 ในวันนี้ ในรุ่นใหญ่สุด MotoGP ปรากฏว่ามาร์ค มาเกสแชมป์โลก 8 สมัยชาวสเปนจากทีม Gresini Racing ทำสถิติใหม่ของสนามช้าง International Circuit ด้วยเวลาต่อรอบเร็วที่สุด 1 นาที 29.165 วินาทีครับ
Today I suffer a bit because I'm a little bit.
ขณะที่ ผู้นำในวันแรกของรุ่นรอง Moto2 ได้แก่อารอน คาเนตนักบิดสเปนจากฟันติเรซิ่งสร้างสถิติใหม่ของสนามช้างเช่นกันด้วยเวลาต่อรอบใหม่ 1 นาที 35.192 วินาที ขณะที่นักบิดขวัญใจชาวไทยก้องสมเกียรติจันทราจากอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชีย ผ่านความฟิตหลังได้รับอนุญาตจากแพทย์ให้ลงสนามแข่งขันได้ แม้จะยังไม่ฟิตเต็มร้อยก็ตามครับ ประคองตัวทำผลงานเป็นอันดับที่ 14 ด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 35.916 วินาที ตามหลังผู้นำ 0.724 วินาที ส่วนในรอบซ้อมรุ่น Moto3 ปรากฏว่าดาวิด อลองโซแชมป์โลกชาวโคลอมเบีย ก็ทุบสถิติสนามช้างได้เช่นกันครับทำเวลาต่อรอบดีที่สุด 1 นาที 40.544 วินาที ขณะที่ก้องทัชกรบัวศรีดาวรุ่งชาวไทยจาก Honda ทีมเอเชีย จบวันแรกในอันดับ 24 ด้วยเวลา 1 นาที 42.315 วินาที สำหรับศึก PT Grand Prix of Thailand จะเข้าสู่การแข่งขันรอบ qualify ในช่วงสายของวันนี้ครับ เพื่อจัดอันดับออกสตาร์ทก่อนแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ โดยบรรยากาศรอบสนามช้างต้องบอกว่าจัดเต็มด้วยบูธร้านค้าและกิจกรรมต่างๆเช่นเคย นับเป็นปีที่ 5 ที่บุรีรัมย์ได้เป็นเจ้าภาพ สีสันที่อยู่คู่กับมอเตอร์สปอร์ตก็คือบรรดาพริตตี้ครับที่มาช่วยสร้างสีสันดึงดูดลูกค้าและผู้ชม MotoGP
หนูว่าช่วยมากๆค่ะส่วนหนึ่งเพราะว่าเหมือนเราไปเดินงานไหนก็ช่างแล้วมีอะไรที่มันสวยๆงามๆอะค่ะมันดึงดูดสินค้าด้วยไปในตัวมันทำให้แบบว่าเหมือนเราน่ะเนาะเราไปเดินเห็นอะไรสวยๆงามๆแล้วก็แวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูสินค้าได้เพลินตาดีค่ะสำหรับหนูหนูว่ามีผลมากๆนะคะ
หนูมองว่ามันก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับพริตตี้หน้าใหม่ๆด้วย แล้วก็ทั้งคนที่เป็นพริตตี้มานานแล้วด้วยค่ะ เพิ่มให้คนรู้จักแบรนด์ที่เรายืนหรือแบรนด์ต่างๆ แล้วก็มีคอนเสิร์ต มีแสงสีเสียง แล้วก็หนูว่าก็เปิดโอกาสมากค่ะสำหรับปีนี้ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวไม้มาติดตามปีต่อๆไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าก็ได้ประโยชน์จาก MotoGP มีทั้งลูกชิ้นยืนกินของกินอันเป็นเอกลักษณ์ของบุรีรัมย์และของกินอื่นๆอีกมากมาย หลายร้านได้มาตั้งขายตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ปีที่ 5 เข้าใจความต้องการของลูกค้าทั้งไทยและชาวต่างชาติ
เพิ่มความสะอาดเพิ่มอะไรก็มากขึ้นครับ คนมาเยอะขึ้นก็ต้องทำให้ดีขึ้นครับ ลูกชิ้นยืนกินก็ดังพอสมควรนะครับ คนรู้จักเยอะขึ้น
ด้านแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตมีทุกเพศทุกวัยครับ ผู้หญิงเองก็ชื่นชอบกีฬาความเร็วเช่นกัน และ MotoGP ที่บุรีรัมย์ก็ไม่เหมือนใคร ในจำนวน 20 สนาม มีกิจกรรมมากมายรอบสนาม
เราสามารถได้ใกล้ชิดนักแข่งมากขึ้นจากตารางการ meeting ของนักแข่งด้วย แล้วก็ได้ชมบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เจอคนที่มีความชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีมากค่ะ มันทำให้เรายิ่งรู้สึกสนุกขึ้นไปอีกค่ะ ใช่ค่ะ
ประเทศไทยเราค่ะ ก็มีโอกาสได้จัดงานระดับโลกขนาดเนี้ยค่ะ แล้วก็จัดได้ดีขนาดเนี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาลองชมด้วยกัน สนุกมากค่ะ
สำหรับจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP รายการ PT Grand Prix of Thailand สนามที่ 18 จากทั้งหมด 20 สนาม วันนี้จะเป็นรอบจัดอันดับออกสตาร์ทครับ ก่อนแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้
จักราวุธเปิดมา
ไปดูศึกฟุตบอลไทย